Good morning student สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนาฬิกานะครับ clock ครับในภาษาอังกฤษนะครับ นาฬิกาที่แขวนหรือตั้งโต๊ะนะครับเรียกว่า clock ครับคำนี้นะครับ clock แต่ถ้านาฬิกาข้อมือเนี่ยจะเรียกว่า watch อ่าแตกต่างกันนะครับ clock กับ watch นะครับ เรามาเริ่มจากอ่าเรื่องอ่าความรู้เกี่ยวกับนาฬิกาก่อนนะครับอ่านาฬิกาเนี่ยอ่าปกติมันจะมีเลขเท่าไหร่ครับหนึ่งถึงสิบสองใช่ไหมครับอ่าซึ่งถ้าซึ่งของฝรั่งเนี่ยเขาจะมีแค่สิบสองนะครับเขาไม่มีสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเหมือนของคนไทยนะครับอ่าเวลาจะสูงสุดแค่สิบสองอ่าถึงสิบสองนั่นเองนะครับสิบสามนาฬิกาไม่มีนะครับบ้านเขานะครับโอเคนะครับทีนี้มาดูกันเลยนะครับอ่าถ้าการถามนาฬิกาเออถามเวลานะครับเขาจะใช้คำว่า what time is it อ่านะครับ what time is it หรือ what time is it นะครับอ่า what time is it อ่าให้ดูรูปอ่าให้ดูนาฬิกาตอบนะครับเวลาตอบก็จะ is ตามด้วยเวลานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็น one two three four อะไรพวกนี้ครับแต่ถ้าถ้าเข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสองหรือจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยเราจะใช้คำว่า o'clock นะครับ o'clock หมายความว่าไง o'clock หมายความว่าไม่มีนาทีนะก็คือบ่ายอ่ะหนึ่งนาฬิกาตรงอะไรพวกนี้นะครับสองนาฬิกาตรงนะครับเช่นในรูปนะครับ it's one o'clock ก็คือหนึ่งนาฬิกานะครับ o'clock นี่ก็คือไม่มีนาทีนะครับอ่ะเราใช้คำว่า o'clock นะครับอ่ะมาดูในตัวอย่างบ้างดีกว่านะครับอ่ะอย่าลืมนะครับ o'clock ก็คือจะไม่มีนาทีนะครับศูนย์นาทีนั่นเองนะครับมาดูในรูปกันบ้างครับอ่าในรูปนี้เข็มเข็มสั้นอยู่ที่เลขสามแล้วก็ three ใช่ไหมครับอ่าสมมุติถามว่า what time is it ตอบว่า it's three o'clock ต่อไปรูปนี้ครับห้าก็คือ it's five it's five o'clock What time is it? It's seven o'clock. What time is it? It's ten o'clock ครับโอเคครับนี่คือในกรณีที่เข็มไอเข็ม เข็มยาวนะอยู่ที่เลขสิบสองนะครับก็คืออ่าศูนย์ศูนย์นะครับจุดศูนย์ศูนย์นะครับหรือไม่มีนาทีนะครับ ก็คือศูนย์นาทีนะครับ ต่อไป มาดูที่เป็นนาทีกันบ้างนะครับ ว่าบอกเวลายังไงนะครับอ๋ออีกอย่างนะครับ การบอกเวลาเนี่ยจะมีสองแบบนะครับ แบบอเมริกันกับแบบอังกฤษนะครับ ซึ่งในในตัวอย่างเนี่ยในที่เป็นรูปเนี่ยจะเป็นแบบอเมริกันนะครับ ส่วนแบบอังกฤษเนี่ยจะซับซ้อนขึ้นนะครับ ค่อยเรียนแล้วกันนะครับ เอาแบบอเมริกันดีกว่านะง่ายดีนะครับ อ่าเขาถามนะครับ What time is it? โอเค อ่าเขาเปลี่ยนคำถามนิดนึงครับตรงนี้เขาถามว่า What is the time here? ที่นี่เวลาเท่าไหร่แล้วเขาตอบว่า it's eleven fifteen นะครับ eleven นะครับ eleven คือสิบเอ็ดนะครับ fifteen เท่ากับอะไรครับสิบห้านะครับ อ่าสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าใช่ไหมครับ พอจะเดาได้เปล่าครับบอกเวลากันอย่างไรนะครับ อ่าเขาจะบอกเวลานะครับตามเข็มเลยนะครับ อย่างเช่น อ่านี้นะครับ เข็มอ่าเข็มสั้นอยู่ที่เลขสิบเอ็ดนะครับ เข็มยาวที่เลขสามเลขสามนะครับ ถามว่า what is the time here หรือ what time is it ตอบเลยครับ is เข็มเอาเข็มยาวก่อนนะครับ เข็มยาวอยู่ที่อ่ะเอาเข็มสั้นก่อน เอาเข็มสั้นก่อนนะครับ เอาชั่วโมงมาก่อน ก็คือสิบเอ็ดใช่ไหมครับ ก็คือ eleven สิบเอ็ด ตามด้วยนาทีก็คือสิบห้าคือ fifteen อ่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยการจะเขียนได้เนี่ยเลขหนึ่งถึงอ่าห้าสิบเก้านะครับต้องเขียนได้นะครับ ต่อไปครับ มาดูในรูปข้อที่สองนะครับ <coughs> What time is it? เข็มสั้นอยู่เกือบถึงเลขหนึ่งอยู่ตรงกลางนะครับ เข็มยาวที่เลขหกครับหกก็คือสามสิบนาทีใช่ไหมครับ ก็ What time is it? Is สิบอ่า <coughs> เลยสิบสองไปนิด อ่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือสิบสองสิบสองก็คือ twelve อ่า เข็มยาวอยู่ที่เลขหกคือเท่าไหร่ครับสามสิบใช่ไหมครับ ก็นับไปครับ ช่องว่างมันจะห่าง ช่องว่างละห้านะครับเป็นการทบทวนเรื่องนาฬิกาไปด้วยนะครับห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า สามสิบ อ่ะสามสิบก็คือ thirty อ่า is twenty is twelve thirty ครับ โอเคนะครับ รูปนี้ is twelve thirty ต่อไปนะครับ รูปสุดท้ายนะครับ เข็ม อ่า สั้นอยู่ที่เกือบถึงเลขสองนะครับ เข็มยาวอยู่ที่เลขเก้านะครับ เลขสองก็คือ two ใช่ไหมครับ อ่า เข็มยาวที่เลขเก้าคือกี่นาทีครับ นับไปครับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่ห้า สี่สิบห้า ก็คือ สี่สิบ ก่อนนะครับ สี่สิบห้า ก็คือเขียน สี่สิบ ก่อน คือ forty สี่สิบ นะครับ ตามด้วย ห้า ก็คือ five นะครับ เป็น what time is it is two forty-five เสร็จครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ ไปที่หน้าแรกครับ หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ย้อนไปนิดนึงครับ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกเวลาให้ตรงกับนาฬิกานะครับ เลือกได้ไหมเอ่ย เอาให้เวลาเราดูนาฬิกาเนี่ยดูเข็มสั้นก่อนนะครับ อ่าว่าเข็มสั้นชี้ไปที่เลขอะไรนะครับ เราจะได้บอกเวลาถูกนะครับ ก็น่าจะลองได้ขีดกากาถูกให้ตรงกับเวลานะครับ ประโยคที่ตรงกับเวลานะครับ อ่า ต่อไปมาดูหน้าต่อไปครับ เปิดไปหน้าที่ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ให้ดูเวลาแล้วก็ตอบนะครับ น่าจะทำได้กันนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ให้ดูเวลานะครับ เวลาการตอบตอบยังไงนะครับ ถ้าเป็นทบทวนอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นชั่วโมงนะครับ ไม่มีนานาฬิกานะครับ ให้ใช้คำว่า o'clock นะครับ is ตามด้วยชั่วโมงนะครับ ตีเท่าไหร่นะครับ ก็ตามด้วย o'clock นะครับ แต่ถ้ามีนาทีนะครับ ก็คือให้เขียนชั่วโมงก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยนาทีทีหลังนะครับ อ่า ชั่วโมงก็ตามด้วยนาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองมือทำดูนะครับ ไม่จะทำได้ครับ Goodbye.